สวัสดีค่ะ ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Sasa's channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ Playtime กับจีโน่นะคะเราจะพาเล่นลูกบอลกับจีโน่นะคะ ทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทุกวันที่เล่นกับจีโน่นะคะจีโน่ก็คือหมาพันธุ์พิทบูลนั่นเอง ด้วยการ burn energy ของนางนะคะ นางเป็นคนที่แบบว่า ต้องหนูคิดว่าชาติก่อนนางคงเป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะคะ เพราะว่า มีการแบบเบรกลูกบอลได้แบบว่าดีมากๆนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะจีโน่มานี่ก่อนลูก come here จีโน่ come here walk here ให้คนดู <laughs> ไม่เห็นจีโน่นะคะ โอเค you ready? มาแล้วนะคะ นี่นะคะ <laughs> จีโน่ตอนนี้3 ขวบแล้วนะคะเดี๋ยวดูนาง มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนเร็ว นี่ให้ดู มาเดี๋ยวมิโยนให้มาเร็ว <laughs> กิจกรรมตอน อันนี้คือตอนกี่โมงคะลูก นี่ เฮอริเคนก็จะเข้าแล้วค่ะ พายุทั้งวันนะคะ กิจกรรมของสานะคะ วันนี้ก็คือเล่นกับจีโน่นะคะ นะ เป็นลูกบอล วิ่งไปก่อน นางจะวิ่งไปก่อนนำหน้าไปก่อนนะคะอุ้ยบอกพู เนี่ยค่ะ กิจกรรมของสานะคะ ไม่เลี้ยงลูกก็เลี้ยงหมานะคะ <laughs> อยู่อย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรพายุเข้านะคะ พายุเข้าแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเฮอริเคนนะคะ เพราะว่าลมแรงมากนะคะ แล้วก็สาก็เลย อยู่ติดบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วแฟนก็ไปหาเตรียมของที่เขาจะ เตรียมพวกอาหารกระป๋องพวกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ แต่วันนี้ก็ให้ดูจีโน่ไปก่อนนะคะ <laughs> นี่ก็คือแบบลูกสาวนอนหลับ แล้วแต่ก็มาเล่น กับจีโน่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ สวัสดีครับ ดู นี่นะครับ นี่คือชีวิตจีโน่นะครับ ดูน้ำลาย โอ้ย เป็นหมูแล้วลูก อันนี้ไม่ใช่พันธุ์พิทบูนะครับ จีโน่เป็นพันธุ์พิกบู ก็คือเป็นหมูนั่นเองนะครับ จีโน่เป็นหมาในบ้านนะครับ ก็เลยตัวอ้วนๆหน่อย จับตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ 3 ขวบแล้วครับผม Are you ready? โอ้โห น้ำลาย You ready? ทำไมหมาเขาชอบทำหัวแบบ อะไรวะอีหยังวะจังสินะคะ <laughs> แบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะโยนนะครับ Ready go ทั้งวันค่ะ ชีวิตของจีโน่บลู เดี๋ยวลมก็จะมาฝนก็จะมาทั้งวันนะคะ เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย ตอนนี้จีโน่อยู่ที่ประมาณ น่าจะอยู่60กว่าพาวนะคะแต่คิดว่านะไม่60พาวได้นะคะ เลี้ยงเราก็ต้องใส่ใจเขาเหมือนลูกอีกคนนึงนะคะจีโน่เนี่ย ไม่งั้นนี่แบบ energy ทั้งวันดูนางเหนื่อยเหนื่อยมากเลยลูก <laughs> อันนี้ก็จะโยนให้อีกแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวดิ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โยนให้จีโน่แล้วทีนี้เส้นแบบว่าเส้นพลิกนะคะตรงช่วงหลังนะคะแบบขยับไม่ได้อยู่ประมาณ เป็นวันหนึ่งนะคะ ลูกบอลที่โยนนี่คือหนักมากนะ ถ้าเราแบบไม่ได้ยืดเส้นดีๆนี่แบบหนักสุดๆดู ความสกปรกของนาง เป็นลูกบอลที่เขาใช้เขาเรียกว่าเป็นบอลของพิทบูลโดยตรงนะคะ ฟันมีแต่รอยฟัน สามารถเล่นได้ทั้งวันนะคะเพราะว่า นางเป็นหมาที่ full energy มากๆนะคะแต่ก็เลยงงว่ากับข่าวที่เขาเคยออกมาว่าเลี้ยงหมาพิทบูไว้ในอพาร์ตเมนต์เนี่ย 5-6 ตัวเนี่ยมันเลี้ยงกันยังไงนะคะสำหรับตัวสาเองนะคะตัวนี้ตัวเดียวนี่แบบ ทั้งวันนะคะเล่นได้ทั้งวันเนี่ยเห็นไหมวิ่งมาอีกแล้ว อยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งวันเลยค่ะ โอ้โห เป็นไงลูก ไหวไหม <laughs> นั่งก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้โห เหนื่อยสุดๆไปเลย ต้องพาออกกำลังกายนะคะวิ่งเหนื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าไปนอนนะคะ ลูกบอลหนู ปากนี่บางทีเป็นแผลนะคะเนี่ยเพราะว่ากัดลูกบอลแล้วมันเป็นแผล เป็นไงลูกไหวไหมคะ เอาอีกไหม ไหว <laughs> จีโน่เอ้ย ไปยัง โอเค <sighs> อยู่ประมาณนี้นะคะทั้งวันเลยนะคะวิ่งมาอีกแล้ว ตามแม่มาอีกแล้วไป เราเข้าไปข้างในกัน ไม่ได้กลัวอะไรนะคะถ้าเป็นพวกเฮอริเคนเข้านะคะ สงสารต้นมะละกอนะคะกำลังขึ้นสวยๆนะคะ เนี่ยถ้าใครจำได้จะเอาลงปลูกนะคะ ต้นโตแล้ว แล้วถ้าเฮอริเคนมานี่จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งที่ตอนนั้นแบบรากเน่านะคะ ก็เหมือนจะไม่ตายก็เหมือนจะล่อแร่ล่อแร่ก็ กลับคืนสภาพนะคะ เนี่ย มีกล้วยเครือหนึ่งข้างบนนี้ เสียดายนะคะ ถ้าเฮอริเคนเข้าก็คงจะ ภาวนาให้พวกนี้รอดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายสบายๆนะคะ สไตล์องศานะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็นั่งอยู่หลังบ้านเป็นป่าสนนะคะ เป็นป่าต้นสนนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรถ่ายลงให้ดูแต่ก็เลย เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ มันเป็นช่วงเฮอริเคนพายุนะคะแล้วแต่จะอัปเดตลงให้ดูนะคะ ว่ามีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะคะ แต่มันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ นี่ก็จะเป็นเทศกาลของ Thanksgiving ก็คือเขาเรียกว่าวัน เทศกาลขอบคุณพระเจ้าที่เขากินไก่งวงกันนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าสาก็ไม่มีอะไรลงให้ดูอย่างที่ว่านะคะ ก็คือพาเล่นกับลูกกับจีโน่นะคะ อันนี้ก็ลูกๆก็นอนกันอยู่นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สาระไม่ได้เลยนะเนี่ยมีแต่ความแบบว่าคิดถึงกันนะคะ ก็เลยมา เซฮายนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.